KONSEPBALL นะครับวันนี้มาดึกนะครับ จะสี่ทุ่มแล้วก็มาพูดถึงนะครับ การซื้อตัวผู้เล่นของ หงแดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็ ตอนนี้แข่งไปแล้วนะครับ สาม นัดนะครับ เก็บ เก้า คะแนนเต็มนะครับ ก็ต้องบอกว่า ปังสุดๆนะครับสำหรับตอนนี้ของ อ่าลิเวอร์พูลนะครับ ก็ นัดแรกเจอกับบอร์นมัธนะครับ ก็ โดนยิงก่อนนะครับ สองลูก แต่ก็กลับมาได้นะครับ ชนะนะครับ สี่ประตูต่อสอง ก็ คัมแบ็กโดยนะครับ เฟเดริโก เคียซ่าเนาะ ก็เป็นพระเอกในนัดนั้นเหมือนกันนะครับสำหรับ นัดแรกก็คว้าสามแต้มได้นะครับ เหนือ บอร์นมัธนะครับ แล้วก็ นัดที่สองนะครับ ก็ เจอกับ อะไรนะ แฟนๆจำได้ลองลองคอมเมนต์มาดูนะครับ นัดที่สองที่ลิเวอร์พูลชนะมานะครับ ก็ เจอกับนิวคาสเซิลครับ ก็ ตัวฟอร์มนี้ก็โอ้โห เกมระดับห้าดาวนะครับสำหรับ เกมนั้นๆที่ไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คเนาะก็ ลิเวอร์พูลเองก็ชนะมาเหมือนเดิมนะครับนะคว้าสามแต้มได้นะครับ และนัดล่าสุดก็ที่เพิ่งพักเบรกไปนะครับ ก็เจอกับ อาอาร์เซนอลเนาะก็ เป็นเกมระดับห้าดาวเหมือนกันนะครับ ที่คว้าสามแต้มมาได้ก็ ต้องบอกว่าเกมกับอาร์เซนอลนะครับ เป็นเกมที่ ทีมไหนที่ผิดพลาดนะครับ จะเสียประตูนะครับ แต่ก็ แทบจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นทั้งสองทีมนะครับ ครึ่งแรกก็เป็นของอาร์เซนอล ครึ่งหลังมาก็เป็นของลิเวอร์พูลก็ ถือว่าเล่นได้กันคนละครึ่งนะครับ ก็ การเสียประตูนะครับอยู่ กับลูกเซตพีซนะครับของแต่ละทีมนะครับ สุดท้ายก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ซึ่งการตั้งลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลเองนะครับ ลูกเตะมุม เซตพีซฟรีคิกต่างๆนะครับ อาร์เซนอลก็มีดีไม่แพ้กับลิเวอร์พูลนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเองนะครับ วันนั้นก็ได้นะครับ โดมินิกโซบอสไลน์นะครับ ยิงฟรีคิกระยะประมาณ สามสิบห้า หลาเข้าไป ในนาทีที่ แปดสิบสาม ก็เป็นประตูชัย หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็จบเกม คว้าสามแต้มนะครับ ในแอนฟิลด์ก็ตอนนี้มี เก้า คะแนนเต็มนะครับ เก้า คะแนนเต็ม นะครับ อยู่อันดับหนึ่งของหัวตารางนะครับ ตอนนี้ อันดับสองก็จะเป็นเชลซีนะครับ อันดับสามอาร์เซนอล อันดับสี่ อ่า อันดับสามขออภัย อันดับสามตอนแรกก็สเปอร์นะครับ อันดับสี่ก็เป็น อาร์เซนอลนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า โอเค มาถึงเข้าเรื่องกัน การซื้อตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ โอ้โห ต้องบอกว่า ไปขุดเจอ บ่อน้ำมัน หรือเปล่านะครับใต้แอนฟิลด์นะครับรวยมากๆนะครับฤดูกาลนี้แต่ก็ลิเวอร์พูลมีตังค์นะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่า ขึ้นอยู่กับ ตัวผู้เล่นนั้นๆที่จะซื้อนะครับก็ อย่างฤดูกาล ก่อนนะครับ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ที่ จะทุ่มซื้อมอยเซสไคเซโดนะครับ แฟนลิเวอร์พูลน่าจะจำได้หรือว่าแฟนเชลซีน่าจำได้ที่ว่า ยื่นข้อเสนอแข่งกันกับเชลซีนะครับ ซึ่งตอนนั้นมอยเซสไคเซโดเนาะเลือก เชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็มายื่นแข่งทีหลังก็ ลิเวอร์พูลยื่นให้ค่าตัวมากกว่านะครับแต่ก็ ไม่สามารถคว้าตัวมอยเซสไคเซโดมาร่วมทีมได้ก็ ไคเซโดไปร่วมทีมเชลซีนะครับเรียบร้อยก็ตอนนั้นโหลิเวอร์พูล bid แข่งประมาณหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ ไม่ได้มาร่วมทีมก็ตอนนั้นโชว์รวยเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็ ถัดมาก็ ซื้อดิวที่อายุไม่เยอะนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปีนะไม่เกินยี่สิบเจ็ด ปีเนาะสำหรับลิเวอร์พูลที่ซื้อตัวเข้ามา ร่วมทีมนะครับ แล้วก็มาฤดูกาลนี้ครับแปลก ใจเหมือนกันน่าจะเป็นเรื่องของรางวัลนะครับพรีเมียร์ลีกก็ได้เงินเข้ามาถ้วยรางวัลเล็กๆต่างๆเข้ามานะครับ อีกทั้งได้ไปเล่นยูฟ่ายูแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับก็ได้เงินรางวัลเข้ามา แล้วก็ ขาออกของลิเวอร์พูลนะมีหลุยส์ ดิอาซนะครับก็ได้เงินเยอะพอสมควรประมาณ ห้าสิบหรือหกสิบล้านปอนด์เนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับอยู่ในช่วงนี้เนาะขออภัยด้วยถ้าผมพูดผิดนะครับ ขายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับหลุยส์ ดิอาซตอนนี้ก็ฟอร์มดีนะครับเล่นกับ แฮร์รี่เคนได้เป็นอย่างดีครับสำหรับหลุยส์ ดิอาซแล้วก็ดาร์วิน นูนเยสเองก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับสามฤดูกาลก็ ไปไม่สุดนะครับสำหรับดาร์วิน นูนเยสเนาะเจ้าของหมายเลขยี่สิบเจ็ด ตอน ช่วงแรกที่เข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนใส่หมายเลขเก้านะครับ ก็ มีฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงไม่คงที่สำหรับดาร์วิน นูนเยสก็ตอนนี้นะครับถูกขายออกไปให้กับ อัลฮิลาลเรียบร้อยในซีในลีกซาอุแล้วนะครับก็ ตอนนี้ยิงแทบไม่หยุดเลยครับสำหรับดาร์วิน นูนเยสก็ฟอร์มดีเนาะไปอยู่ลีกซาอุนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกฮาวิเอเลียสนะครับตอนนี้นะครับย้ายไปอยู่กับ แอสตันวิลล่าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า โดยการกลับมาของฟลอเรนเวียตนะลูเก้เตเก้นะครับต่างๆซึ่งจะหาช่องว่างในการลงตัวจริงนั้นยากมาก ก็ตาซิมิกัสเองก็ไปยืมตัวกับโรม่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จาริวคอนซ่าแบ็กดาวรุ่งก็ เบียดตัวจริงไม่ได้นะครับไม่อยากนั่งสำรองนานก็ย้ายไปอยู่กับไบเออร์ลิเวอร์คูเซนเรียบร้อยแล้วสำหรับ จาริวคอนซ่าก็ ขาออกของลิเวอร์พูลนะครับก็มี หลายดีลที่ได้ตังค์กลับมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ ขาเข้านะครับประเด็นเลย ดีลแรกนะครับฟอรินเวียตโอ้โห ไม่ใช่สิ ขอไปดีลแรกเป็นเยเรมี่เฟรมปงเนาะแบ็คขวาจอมบุกจอมลุยของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ก็ตอบโจทย์นะครับเนื่องจากเสียเทรนเนอร์เลเซนเดอร์อโนไปให้กับเรอัลมาดริดก็ เป็นแบ็คจอมบุกจอมลุยนะครับเยเรมี่เฟรมปง รายที่สองก็เป็น มิลอสเคอร์เคสเนาะของบอร์นมัธเนาะแบ็คซ้ายนะครับก็มาแข่งขันกับโรเบิร์ตสันที่อายุเริ่มเยอะแล้วก็เริ่มโรยราแล้วนะครับ ดีลที่สามนะครับสุดปังเลยสำหรับฟอรินเวียสนะครับค่าตัวร้อย ล้านปอนด์บวก add-on ก็สิบหก ล้านปอนด์นะครับประมาณร้อยสิบหกล้านปอนด์นะรวมทั้งหมดนะกันประมาณนี้นะครับ และดีลที่สี่นะครับเป็นฮูโก้อีกิติเก้ครับก็ ตอนแรกว่าจะไม่จริงจังนะครับมี เหมือนไปบิดแข่งกับนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ได้ตัวมาจริงๆนะครับนิวคาสเซิลก็หวังว่าจะเอา ฮูโก้อีกิติเก้มาแทนอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับจะเสียอิซักให้ลิเวอร์พูลแต่ว่าลิเวอร์พูลไปบิดแข่งแต่ว่าได้ตัวมาร่วมทีมเฉยเลยนะครับก็ เป็นผลดีของลิเวอร์พูลนะครับได้มา ตอนนี้ก็ยิงทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะครับสำหรับฮูโก้อีกิติเก้เจ้าของหมายเลขยี่สิบสองก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับเปิดหัวให้กับลิเวอร์พูลได้ค่อนข้างดีและล่าสุดนะครับ Here we go แล้วก็ตอนนี้เปิดตัวแล้วก็เจ้าของหมายเลขเก้าคนใหม่นะครับอเล็กซานเดอร์อิซัก เจ้าของค่าตัวสถิติ นักเตะที่แพงที่สุดใน พรีเมียร์ลีกและก็ในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะครับที่ ลิเวอร์พูลต้องจ่ายให้กับนิวคาสเซิลนะครับก็ ได้ตัวมาสดๆร้อนๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ และพูดถึงเกมการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับที่จะถึงนี้นะครับ อาในสล็อตเองนะครับก็มีแผน จะเล่น สี่ สี่ สอง นะครับแล้วก็ หรือ สี่ สาม สาม ก็ได้นะครับเพราะว่า อย่างแบ็คขวาก็เป็นโซโบสามารถเล่นได้นะครับแทนแบดลี่ คอนเนอร์แบดลี่นะครับเยเรมี่ฟริมปงที่มีการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ฟิตนะครับ โซโบก็สามารถไปเล่นได้แล้วก็ อ่าเซนเตอร์คู่ก็เป็นฟานไดโกนาเต้นะครับเหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายก็จะเป็นมิโนสเคอร์เคสแข่งกับโรเบิร์ตสันนะครับ กลางคู่ก็จะเป็นนะครับอาเลซิสไมค์อาริสเตอร์คู่กับ ไลอันกาเวนแบกนะครับก็สองตัวนี้หลักๆของลิเวอร์พูลที่อาร์เนสล็อตชอบมากนะครับ ส่วนปีกขวาปีกซ้ายก็จะเป็นปีกขวาเป็นซาร่านะครับบังโมนะครับปีกซ้ายก็จะเป็น อ่า ใครนะโคดี้กักโปนะครับที่ เล่นปีกซ้ายนะครับหน้าเป้า นะครับหน้าคู่สองคนก็เป็นนี่แหละอเล็กซานเดอร์ อิซักแล้วก็ฮูโก้ เอกิติเก้นะครับ บอกต้องบอกว่า ดุดันสุดๆครับ สำหรับแผนนี้นะครับ สี่ สี่ สอง ของลิเวอร์พูลนะครับก็ อ่า ส่วน squad depth การสำรองผู้เล่นนะครับก็ สามารถทดแทนได้อย่างเฟเดริโก เคียซ่าก็เป็น อ่าผู้เล่น ก็สำรองเป็นทีเด็ดได้เหมือนกันนะครับก็อีกแผนหนึ่ง สี่ สี่ สาม นะครับ อ่า สี่ สาม สาม นะครับก็ อาจจะเอานะครับ ฮูโก้ เอกิติเก้นะครับเล่นปีกซ้ายนะครับหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซัก ปีกขวาเป็นซาร่านะครับกลางสามตัวก็จะเป็นนะครับ อาริสเตอร์นะครับโซโบแล้วก็ไรอันกาเบนแบกนะครับ สี่ สาม สาม back four ก็เหมือนเดิมครับ เคอร์เคส ฟานไดโกนาเต้นะครับแล้วก็ คอนเนอร์แบดลี่นะครับหรือว่าฟิมปงนะครับประตูก็เป็นอลิสันเบเกอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากคน ที่เข้ามาใหม่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอัปเดตข่าวใหม่มาคุยกันด้วยนะครับก็ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ อาร์เนสล็อตเองนะครับหลังจากเปลี่ยนทีมชาติมาก็ อาจจะมีการลองแผนตัวผู้เล่นได้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบข่าวนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอัปเดตข่าวใหม่ด้วยนะครับก็วันนี้มาพูดคุยเรื่องของลิเวอร์พูล ประมาณนี้นะครับก็ ใครที่อยากขอบคุณ Super Thanks ต่างๆก็ Super Chat ก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับ วันนี้ก็มีข่าวมารายงานเพียงเท่านี้ใครอยากฟังข่าวไหน อยากฟังนักเตะคนไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์ลองพูดคุยมาดูนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้ผมอัปเดตข่าวใหม่ๆด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบายหลับฝันดีนะครับ